ตัดสินคดีความในขณะนั้นเนี่ยเป็นผู้ว่ามณฑลอีสานนะครับ เป็นพระอนุชาของรัชกาลที่ 5 ต่างมารดากัน ก็คือกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ ล่ำลือกันว่าท่านมีวิธีการที่จะหยั่งรู้ได้ว่าคดีที่เกิดขึ้นนั้นน่ะมีความถูกต้องหรือผิดพลาดแต่ประการใด ใครถูกใครผิดท่านมีวิธีที่จะ หาความจริงจนได้ หลังจากที่ฟังกันอยู่นานนะในห้องพิพากษา นะท่านก็บอกว่าพอเหอะพอเหอะ ไม่ไหวละเพราะว่ามีแต่ ว่ากล่าวกันนะจนหาความจริงยังไม่ได้เลยเอาว่าพรุ่งนี้ค่อยมาสอบกันใหม่แล้วกันหลังจากที่นางอำแดงใหญ่เนี่ยเดินออกจากห้องพิจารณาไปท่านก็ได้เดินเข้าไปกระซิบกับทิดใบซึ่งเป็นจำเลยว่าให้โดดเข้าไปกอดนางอำแดงใหญ่เลยสิดูซิว่านางอำแดงใหญ่เนี่ยจะมีอาการหรือรู้สึกอย่างไร ทางทิดใบฟังก็รู้สึกแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมกรมหลวงท่านให้กระทำอย่างนั้นก็ยังไม่ทำนะครับลังเลอยู่จนกระทั่งกรมหลวงบอกว่าทำเถอะฉันอนุญาต นะทิดใบก็เลยว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นเปิดไฟเขียวสักขนาดนี้ก็ต้องทำกันแล้วในขณะที่นางอำแดงใหญ่เนี่ยเดินบันไดลงมาถึงข้างล่างเนี่ยในทิดใบก็โดดเข้าปั้มนางอำแดงใหญ่นะ ซึ่งนางอำแดงใหญ่เนี่ยก็ตกใจนะเพราะว่าตนเองก็เอ๊ะอยู่ๆทำไมมีกระทาชายโดดมากอดตนเองก็มีวิชามวยปั้มอยู่แล้วก็สะบัด นะเตะทั้งเตะทั้งถีบนายทิดใบก็ล้มหงายผึ่งลงไปเลยนะเจ้าพนักงานต้องไปช่วยประคับประคองกัน ในขณะนั้นเองครับกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ก็เลยบอกว่าอ้าวเข้ามาพิจารณาความกันใหม่ได้เลยท่านบอกท่านไม่เชื่อนะที่ นายทิดใบเนี่ยจะเป็นคนที่ปั้ม นางอำแดงใหญ่เนื่องจากว่านางอำแดงใหญ่เนี่ยมีวิชามวยปั้มใครจะไปทำร้ายนางได้อย่างไรนะขนาดนายทิดใบกระโดดเข้าไปยังหงายผึ่งซะขนาดนั้นดังนั้นแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยศาลยกฟ้องได้เลย เหตุปรากฏขึ้นมาภายหลังว่าทั้งสองคนเนี่ยเคยมีอะไรกันมาก่อนแล้วแล้วก็นางอำแดงใหญ่เนี่ยไปแจ้งความเนื่องจากว่า เพชรหึง หึงที่นายทิดใบเนี่ยพาสาวไปเดินเที่ยวงานวัดตนเองกลับมานอนไม่หลับคิดมากว่าทำไมถึงแบบว่ามีผู้หญิงอื่นจึงหมายจะแกล้งนายทิดใบโดยการไปแจ้งความเท็จนั่นเองนี่ก็เป็นเรื่องราวข้ามกาลเวลาที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการพิจารณาความของผู้คนในอดีตที่ผ่านมานะครับหวังว่าเรื่องเล่าเรื่องนี้จะเป็นที่ถูกใจแล้วพบกันใหม่กับสยามนี้มีเรื่องเล่านะครับสวัสดีครับ